เปิดพฤติกรรมอั้ม พัชราภาทำต่อไฮโซพก เห็นตรงกันเป็นใครใครก็ไม่ทน ปิดจบดราม่านางเอกดังแมท ภีรนีย์ที่ถูกโยงปมมือที่ 3 ได้ออกมาโพสต์ข้อความว่านางเอกซุปตาอั้ม พัชราภาและเอ ศุภชัย ต่อสายมาแสดงความขอโทษกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น วันนี้พี่เอและพี่อั้มโทรพ่วงสายผ่านทางเพื่อนแมทมาเพื่อแสดงความขอโทษค่ะ ตัวแมทเข้าใจความเป็นไปและไม่ติดใจใดๆทั้งสิ้น ได้ขอบคุณพี่ๆด้วยที่สุดท้ายแล้วเข้าใจค่ะ ทั้งนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ขอบคุณที่ช่วยออกมายืนยันความจริง รักทุกคนค่ะ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ทุกท่านที่เห็นใจและยื่นมือมาช่วยเหลือ เป็นพระคุณจากใจค่ะ ขอบคุณแฟนและครอบครัวค่ะ แม้ว่าต้องกระทบแค่ไหน แต่ไม่เคยปล่อยมือ ขอบคุณทุกคนในโลกออนไลน์ที่ไม่ด่วนตัดสิน มีสติและอยู่เคียงข้างกัน ท้ายสุดขอบคุณทุกกำลังใจและความเข้าใจที่ส่งมา แมทได้อ่านทุกอันนะคะ ครั้งนี้ได้เรียนรู้และเติบโตไปอีกขั้นแล้ว แต่งานนี้ก็มีชาวเน็ตได้ขุดพฤติกรรมสาวอั้มระหว่างคบกับไฮโซพก โดยเป็นคลิปคลิปหนึ่ง โดยมีชาวเน็ตแสดงความคิดเห็นว่าคลิปจกกี ไม่รู้นะ เขาอาจจะเล่นกันเป็นปกติหยอกแฟนกัน แต่นึกภาพผู้บริหารบริษัทใหญ่โต พนักงานมาเห็นคลิปนี้ของผู้บริหาร งานนี้ก็มีชาวเน็ตเป็นจำนวนมาก ต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า เช่น อันนี้หนึ่งในสาเหตุที่เลิกมะ ฉันผู้หญิงธรรมดาไม่มีฐานะทางสังคมใดๆ ถ้าโดนอย่างนี้ก็มีเคืองเลย แล้วเขาเป็นผู้ชาย มีหน้าตาทางสังคม ภาพลักษณ์ผู้บริหารต้องรักษา พนักงานเขามาเห็นคลิปนี้แล้วจะคิดยังไง ดูไม่ให้เกียรติ บวกกับคิดน้อยไปเลย อันนี้คือไม่ให้เกียรติแฟนตัวเอง จากแฟนคลับนางนะ คลิปนี้เราก็ตกใจนะ ทำไมอั้มทำแบบนั้น เราว่ามันไม่โอเคเลย คนจะเข้าเป็นสะใภ้บ้านใหญ่ๆ นี่ต้องคิดรอบด้าน ต้องวางตัวดีๆ ให้เกียรติครอบครัว ให้เกียรติธุรกิจหน้าที่การงานกันเนอะ เขาก็ให้เกียรติเราดี เราก็ควรให้เกียรติเขาด้วยไง ดูหน้าคุณพกเหมือนไม่แฮปปี้เหมือนทุกครั้งนะ อันนี้เป็นเราเราก็ไม่ชอบนะ เราว่าเล่นไม่รู้เรื่องเกินไป แฟนตัวเองก็ไม่ใช่ตาสีตาสาที่ไหน ระดับผู้บริหารตั้งกี่บริษัท เล่นเกินเบอร์ ถ้าเราเป็นผู้ชายเราก็เลิกค่ะ อีกทั้งงานนี้หากมองดูแล้วเรื่องพลิก กระแสวนกลับอั้มเลิกแล้วยังหึงได้หรอ เหล่าบรรดาเพื่อนๆของแมทได้พาเหรดกันออกมาปกป้องแมทกันเป็นแถว ทั้งเจนณัฐภา เจ้าของร้านอาหารชื่อดัง และผู้สมัครจากพรรคกล้า พีมพานุพัฒนพงศ์รวมไปถึงหญิงแม้น แม้นนฤมาศที่ยังยืนยันว่าในฐานะของคนที่อยู่ในงาน และเป็นเพื่อนกับไฮโซพกและแมท ขอยืนยันว่าไม่มีอะไรในกอไผ่ ทุกคนเป็นเพื่อนอยู่กลุ่มเดียวกัน เห็นใจเพื่อนต้องมาเจออะไรแบบนี้